อันนี้ได้ยินสินะ ขยายหน้าจอก่อน สวัสดีครับ ผมนาย Kontachart Sukluang วิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 4 ปี ภาคเรียนที่ 1 รหัสนักศึกษา 6820057 Engineering Drawing จะมาทำภาพกำไลข้อมือนะแฮมเข้า SolidWorks ครับ ไปที่ Sketch เลือก To Sketch เลือกไป Front Plane ครับ กดที่ Front Plane กดคลิกขวา Front Plane แล้วก็ไม่สิ ไม่ใช่นี่ Plane แล้วก็กดคลิกขวาที่ Right Plane ครับ กด Normal to แล้วก็กด Front Plane ครับ เอ้าทำไมไม่ขึ้นล่ะ อ๋อ ใช่ กดผิดปุ่ม กดโชว์ครับ กดfront plane แล้วก็โชว์ด้วยครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นอันนี้นะครับ พอเป็นเส้นอย่างนี้ปุ๊บก็ ไปที่insert แล้วก็ reference geometry แล้วก็ exit ครับ เลือกสองเอ้ย เอาเลือกสองอันนี้ครับ แล้วก็กดติ๊กถูกครับ จากนั้นก็right plane นี้ก็เอาออกไปครับ front plane ก็ทำการสเก็ตก่อนครับ จากนั้นก็ไปที่วงกลมนะครับ ก็ให้มันมาประมาณนี้แล้วกันครับ สร้างมาสักวงหนึ่ง กด Smart Dimension ขนาดวงกลมนี้ให้มันเป็น 7 ครับ ระยะห่างกับวงกลมแล้วก็จุด Origin ก็คือ 50 นะครับ แล้วก็กดออกจาก Smart Dimension กดจุด Origin ใหม่ ESC บอก กดจุดนี้กด Ctrl ค้าง แล้วก็กดจุด Origin Horizon สักครู่นะครับ จากนั้นไปที่ Feature ครับ Level Boss Base ก็ 360 เลือกอันนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่เลือกอันนี้ครับ กดติ๊กถูกเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ Front Plane Sketch ครับ ก็ไปที่Arc นะครับ ซูมมาตรงนี้หน่อยครับ จุดนี้นะครับ กดไปครับ อ๋อ ขออภัยครับกด ESC เพื่อออกเอาเป็น T point arc ครับ หาจุดกึ่งกลางสักครู่นะครับ จุดนี้ครับ ลากมา เอ๊ะ หรือไม่ใช่ ใช้ Center Point Arc กดจุดนี้ แล้วก็ยาวมาสักประมาณนี้ อ๋อ ขออภัยนะครับ ใช้อันนี้ครับ Center Point Arc ถูกแล้ว จุดนี้ลากขึ้นมา ปึ๊บ ประมาณนี้ แล้วก็ ลากมาประมาณนี้ครับ ESC เพื่อออกครับ แล้วก็ใช้ลายครับ ลากเส้นนี้มาถึงเส้นนี้ครับ แล้วก็ จุดนี้ ไม่ ต้อง Smart Dimension ก่อนนะครับ อันนี้ 5.5 ติ๊กถูกครับ ออกจาก Smart Dimension แล้วก็ ใช่ จุดนี้กด Ctrl ค้าง Ctrl ค้าง ไม่ใช่ เส้นนี้กด Ctrl ค้าง เส้นนี้ Concentric ก็ Smart Dimension ระยะห่างของเส้นนี้ถึงจุด Origin อุ้ย บังเอิญปะเนี่ย 50 พอดีเลย แล้วก็มาที่ Feature ครับ แล้วก็ Level Boss Base อันนี้ครับ เส้นนี้เลย กดติ๊กถูกครับ ก็จะได้เหมือนลูกปัดอย่างนี้นะครับ จากนั้นไปที่ Linear Pattern ครับ เลือก Circular Pattern เลือกเส้นนี้นะครับ แล้วเช็ค ติ๊กถูกเลยครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ สวยสดงดงาม แล้วก็ไปที่ Front Plane อีกรอบนะครับ แล้วก็สเก็ตครับ แล้วก็ซูมมาตรงนี้หน่อยไหม ซูมมาตรงนี้หน่อย ก็ใช้เครื่องมือลายนะครับ สักครู่นะครับ ขอเอาอันนี้หายไปก่อน แล้วก็ใช้insert line ลากลายมาประมาณนี้ครับ ลากเส้นลายมา Smart Dimension 15 ครับ ติ๊กถูก ก็เส้นนี้ แล้วก็จุด Origin 50 นะครับ ระยะห่าง ก็จุด Origin กับอันจุดตรงนี้เป็น 7.5 ครับ ติ๊กถูกครับ จากนั้นก็ไปที่ Top Plane นะครับ สักครู่นะครับ กดออกจากสเก็ตนะครับ พอได้เสร็จแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จากนั้นไปที่ Top Plane ครับ เลือกสเก็ตครับ แล้วก็วงกลมครับ จุดกึ่งกลางนี้ลากมาครับ สักครู่นะครับ ประมาณนี้ครับ กด ESC เพื่อออก และใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดของวงกลมนี้คือ 100 นะครับ คลิกถูกครับ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Sweep Surface ครับ อันนี้ดีแล้วครับ สีฟ้าเลือกเป็นเส้นนี้นะครับ ส่วนสีชมพูเลือกเป็นเส้นนี้ครับ จากนั้น Option นะครับ เป็น Special Sweep Volume DG เป็น Revolution ส่วนอันนี้เป็น 13 นะครับ ลองดูนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็กดถูกครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Surface Sweep ครับ แล้วก็ Sketch แล้วก็นั่นไง ทำไมมันถึงไม่ใช่ ทำไมมันถึงแยกล่ะ ทำไมอ่ะ เพราะอะไร Sweep Surface Sketch แล้วก็ Convert Entity งงเนาะ เส้นนี้ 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 คลิกถูก จากนั้นก็ ไม่ใช่ Sweep Surface อันนี้ Hide ไป ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Right Plane นะครับ แล้วก็ ออกจากสเก็ตก่อน แล้วก็ไปที่ Right Plane นะครับ แล้วก็สเก็ตครับ อ๋อ ไม่ใช่สิ ผิดผิดผิดเราต้องไปที่ insert นะครับ แล้วก็ ออกจากสเก็ตก่อน ไปที่ insert reference geometry แล้วก็ plane อ๋อ ลืมอีกขออภัยครับ Right plane show แล้วก็ insert reference geometry plane อันนี้ก็ right plane แล้วก็สีชมพู สีชมพูเลือกตรงครับ ติ๊กถูกครับ Right plane นี้ก็ให้มัน hide ไปครับ ส่วน plane อันนี้ก็ไปที่สเก็ตนะครับ ซูมหน่อยครับ วงกลมนะครับ สร้างวงกลมที่เส้นนี้นะครับ ให้มันใช้ Smart Dimension เป็น 3.75 นะครับ ติ๊กถูกครับ จากนั้นก็ไปที่ ติ๊กถูกกันนะครับ ก็ไปที่ Sweep Boss Base ครับ สีชมพูเลือกเป็นเส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ครับ คลิกถูก เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ ทำไมล่ะ ทำไมไม่ได้ เพราะเหตุอันใด ไม่ล่ะ หรือว่าใช้ผิดอัน Surface น่าจะถูกแล้ว คิดว่า น่าจะแบบนี้แหละครับ แต่ก็ไม่เข้าใจทำไมมันถึงไม่ต่อกันนะ ไปที่ linear pattern circular pattern อันนี้เป็น2นะครับ แค่2แล้วก็เลือก direction เดี๋ยว direction คือนี้ อันนี้เป็น3ส่วน body เลือกเป็นอันนี้ คลิกถูกเลย วาง เอ๊ะ ทำไมรู้สึก อ๋อ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ถูกแล้ว จากนั้นเราจะทำการให้อันนี้ หายไป เส้นนี้ก็หายไป ในรูปร่างประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าอยากให้สวยกว่านี้หน่อยก็ทำการ Material นะครับ Edit Material เอาเป็นอะไรดี Copper Alloy อันนี้แล้วกันครับ Apply ไป เอ๊ะ นี่คือเปลี่ยนสีแล้วเหรอ ไม่สวยเลยครับ เอาเป็น Brass ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าสวยอยู่ครับ ขออนุญาตไม่เซฟนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ